หมาไปกินมาไหม
ฮะ
กินหมา
กินมาที่ไหน
น้องไปพี่สี่ ไปพี่สี่
ไม่มีตังค์
น้องไปพี่สี่ไป
ไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อย
เชิญ แล้วก็ใส่แมส ตัวจะแม่
ใส่แมสไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ขอตังค์ก่อน ใครมีตังค์
มา
ใน
แม่
แม่ทำอะไรได้
มา
ฮะ
จ๋า
แม่เองนะทำอะไรได้ตังค์
จ๋า ย่า
ไปขอพ่อเองพ่อเองมีตังค์ ญาติญาติมีตังค์
มาเล่นด้วยกัน
เออพ่อญาติมีตังค์ พ่อญาติพ่อใคร
แล้วที่ไหน คนหนู
พ่อญาติรักใคร
พ่อจะป่า
เฮ้ยพ่อญาติไม่รักฟาร์มหรอกพ่อญาติน่ะ เกลียดฟาร์มฟาร์มร้องเก่ง
เราไปกินหมาไหม
กินมาที่ไหน
มันเดี๋ยว
ได้กินมาเพื่อนเรา
มาเพื่อนเรา เราไปที่สี่ ไปที่สี่ดีกว่า เราไปที่สี่
บิ๊กซีที่ไหน
เราไปที่สี่
นั่นน่ะบิ๊กซีที่ไหนบิ๊กซีที่เมืองหรือบิ๊กซีที่ห้วยราช
จะไปที่สี่ไปในเมือง เราไปที่สี่
ไปบ้านในเมืองไหม
มาเราไปที่สี่
บ้านในเมืองบ้านใคร
ที่สี่ วันที่สี่
มานอนมาเร็ว นอนดีกว่าตื่นนอนค่อยไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเลี้ยง
ไปที่นี้น่ะ ไปที่ช่วยสายไปดูดาวช่วยเสา
โตก่อนค่อยไปให้เขาให้น้องโตก่อน
ไปที่เสา ไปสองคน
น้องยังไม่โต
ให้ไปโตก่อน
ให้ปาล์มโตก่อนเป็นหนุ่มช่วยขับรถเพาะก่อน ปาล์มขับรถเป็นก่อนค่อยไป
อันนี้จี ไดโนเสาร์ จะต้องมา
ไดโนเสาร์เต่าล้านปี อ่าน B A B C ให้ยายฟังสิ
A B C D E F G H
อ่านให้จบสิอั Tarzan
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next I want to sing. บางเก่งมากเก่งมาก
ความเก่งจริงๆตบมือให้ตัวเอง เออ